โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่โคนันอีกแล้วเช่นเคยนะครับทุกคนนะอ่าเป็นไงบ้างครับทุกคนคิดถึงกันหรือเปล่านะฮะทุกคนนะ ช่วงนี้พี่โคนันนะครับผมก็หายไปประมาณ สี่ห้า วันเลยนะครับ เนื่องจากคอมพิวเตอร์ของพี่โคนันเนี่ยพังนั่นเองเลยนะฮะทุกคนนะอ่าพี่โคนันก็ได้ไปทำการซ่อมมาแล้วนะฮะทุกคนนะอ่าก็มาพบกันแล้วนะครับ พี่โคนันก็หวังว่าน้องๆนะครับผมจะคิดถึงพี่โคนันนะฮะทุกคนนะ พี่โคนันก็คิดถึงน้องๆเหมือนกันนะฮะคิดถึงรักและห่วงใย <laughs> เดี๋ยววันนี้นะครับผมพี่โคนันเนี่ยก็จะมาขอเออพี่ลักกี้คืนดีนะครับผมเนื่องจากเออทุกวันนี้นะครับผมพี่ลักกี้ก็เริ่มมีใจให้กับพี่โคนันแล้วนะฮะทุกคนนะอ่าวันนี้พี่โคนันเนี่ยก็จะมาขอพี่ลักกี้คืนดี หรือว่าจะมาขอแฟนเก่าคืนดีนั่นเองเลยนะครับผมในวันนี้พี่โคนันเนี่ยก็หวังว่าพี่ลักกี้เนี่ยจะกลับมาเป็นแฟนให้กับพี่โคนันนะทุกคนนะเพราะว่าพี่โคนันเนี่ยก็ไม่อยากใช้คำว่าแฟนเก่าแล้วนะฮะทุกคนนะก็อยากใช้เป็นแบบว่าเป็นคู่รักในปัจจุบันนั่นเองเลยนะฮะทุกคนนะอ่าพี่โคนันก็เชื่อว่าหลายๆคนนะผมก็ยังเชียร์อยู่นะฮะก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่เชียร์คู่ของผมนะฮะ จนมาในวันนี้นะครับผมผมจึงแบบว่าต้องแบบมาขอเขาคืนดีอะไรประมาณนี้เลยนะครับเนื่องจากที่ผ่านมานะฮะผมก็ไม่ค่อยกล้าขอเขาคืนดีเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบว่าเราเลิกกันนะทุกคนนะก็กลัวเขายังทำใจไม่ได้อะไรประมาณนี้เลยนะครับผมกลัวแบบว่าเราไปขอเขาคืนดีแล้วเขาจะไม่มาคืนดีกับเราอะไรประมาณนี้เลยนะฮะทุกคนนะแต่ว่ามาวันนี้ก็รู้สึกว่ามั่นใจนะครับผมว่ายังไงเขาต้องกลับมาคืนดีนะฮะทุกคนนะเพราะว่าเขาก็เริ่มมีใจให้แล้วนั่นเองเลยนะครับทุกคน <laughs> เฮ้ยเขินมาพูดแล้วเขินนะทุกคนนะอ่าเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไม่รอช้านะครับเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะทำการไปขอเขาคืนดีเลยนะฮะทุกคนนะเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูก่อนว่าเขาออนหรือเปล่านะครับอ่านี่เลยนะครับทุกคนนะเขาก็ออนอยู่นะครับเขาชื่อว่าหวานเย็นนั่นเองเลยนะครับผมชื่อเก่าแต่ก่อนก็ชื่อว่าหัวแคน แอล เค นะครับเนื่องจากเออพี่คนนั้นนะครับผมเข้าไปใน ไอ ดี เขาไปเปลี่ยนชื่อเขานั่นเองเลยนะฮะ <laughs> พี่คนนั้นก็ดื้อนะทุกคนเนาะไปเปลี่ยนชื่อเขาเล่นนะ อ่ะโอเคทุกคนคือตอนนี้เขาก็อยู่ในโซนฟรีสไตล์นั่นเองเลยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะทำการจองคิวไปเลยนะครับทุกคน โอเคจองคิวไปแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะรอเขาก่อนนะฮะ อ่านี่เลยนะครับผมตอบรับแล้วนะทุกคนนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยรอเขาออกมานะฮะ เขาออกมาอย่างคือตอนนี้เขาออกมาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะทำการขอเข้าไปเลยนะฮะ โอเค โอเคครับทุกคนคือตอนนี้ก็ได้เข้ามาในห้องแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาทำการเปิดไมค์คุยกับเออพี่ลักกี้เลยนะฮะทุกคนนะ ฮัลโหลเธอ
ฮัลโหล
แล้วนี่เธอไปเล่นโซนหรอเมื่อกี้เธอไปเล่นกับใครอ่ะ
อ๋อไปเล่นคนเดียวไปลองปุ่มใหม่ปรับปุ่มใหม่
อ๋อ อยากไปเล่นด้วยจังเลย
<laughs> อะไรนะอยากมาเล่นด้วยเหรอ
ใช่เพราะว่าช่วงนี้เหงาไงไม่มีเพื่อนเล่นอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ไม่มีเพื่อนเล่นเลยเหงา แน่กดโหมดคู่ด้วย
เรารักแกเท่าที่คนคนหนึ่งจะรักได้ คอย take care ดูแลแกเวลาที่ร้องไห้ เธออย่าได้กลัวว่าฉันจะหนีไปมีใคร แค่แกเท่านั้นที่ฉันคนนี้จะมีใจ
เป็นไงบ้างอะช่วงนี้อะ
ก็ สบายดี
หรอ
ใช่
สบายดีนี่คือ ยังไงอะ
ก็สบายดีก็เหมือนเดิมคิดถึงคนแถวนี้หายไปสนานเลยไปไหนนี่ไม่เห็นเล่นเกมเลย
ก็คิดถึงเหมือนกันเราก็ทำได้แค่เพียงไปแอบดูช่องนั่นแหละช่วงนี้เธอลงคลิปอะไรอ่ะทำไมไม่มีเราอยู่ในนั้นเลยอ่ะ
ก็เธอไม่มาแล้วเธออยากอยู่ปะล่ะ
หรอ ก็อยากอยู่อ่ะ ฮะ
อยากอยู่ชั่วคราวหรือว่าอยากอยู่ตลอดไป
ก็อยากอยู่ตลอดไปหมายถึงอยู่ในใจนะ
<laughs>
ฉันหลงรักเธอไปแล้วนะไม่ยกให้ใคร ก็มีแค่เธอคนเดียวนะ ยกให้ทั้งใจถ้าใครเขาถามไม่บอกเขาไป มีฉันแล้วนะไม่ต้องมายุ่งออกไปไกลๆไอ้ตัวความรัก
อะไรเนี่ยเขิน
คือแบบคือวันนี้คนนั้นมีอะไรจะบอกลักกี้อ่ะ
อะไร มีอะไรคะ
คือวันนี้ก็เป็นวันดีด้วยแหละคือแบบว่าเราก็คุยกันมานานแล้วนะ
อืม
อืมก็ก็แบบแบบว่า
ก็
แบบ
ก็
<laughs>
อะไร ทำไมต้องถามเป็นอะไร
ก็เขินไงก็เขินน่ะก็
อยากพูด ทำไมต้องเขิน
ก็คือแบบว่า เราก็คุยกันมานานแล้วอ่ะ
อืม
มีอะไรจะบอกอ่ะ
อะไรแล้ว
คือ แล้วกลับมาคืนดีกันไหมเขาอยากได้เธอมาเป็นแฟนอ่ะเขาไม่อยากใช้คำว่าแฟนเก่าแล้วอ่ะคือแบบว่าอยาก ใส่คำว่าแฟนหรือว่าคู่รักไปตลอดเลยอ่ะ
เราก็คิดถึงเธอเหมือนเดิมแหละก็อยากกลับไปคืนดีอยู่
อยากกลับมาคืนดีนี่คือสรุปกลับมาคืนดีกันไหม
เออ
ค่ะนี่คืออะไรไม่เอาไม่เอาแบบนี้จะเอาแบบว่าพูดจากปากเลยอ่ะไม่เอาแบบพิมพ์
อืม ถ้าเรากลับไปคืนดีกันแล้วมันจะเป็นเหมือนเดิมอีกไหม
หมายถึงรักกันมากใช่ไหมเหมือนเดิมแน่นอนครับ
ก็เธอคือหวานใจและเธอก็เป็นคนแรก ทั้งใจเราแค่อยากคิดมาแย่เราได้เธอได้ฟังให้เธอได้ยินก่อนนอนกระซิบเบาๆว่ารักให้เธอได้ฟังผ่านกลอง
ไม่ใช่แกล้งปะเนี่ยแกล้งให้ดีใจแล้วกลับไปไม่ได้นะ
ไม่ ไม่ไม่ได้แกล้งอันนี้คือพูดจริงคือแบบว่าเรากลับมาคืนดีกันไหมเราอยากมีเธอมาเป็นแฟนอ่ะคือเราอยากมีเธอแบบ อยู่กับเราทุกวันน่ะ กลับมาคืนดีกันไหม
อืม ครับ
เอ้ย
กลับคืนดีเลย
รักนะครับไอ้ตัว
เอ้ย
ให้เธอเป็นคนสุดท้าย ยังไงก็ได้ พี่ยอมเป็นเสือสิ้นลาย แค่เธอมีใจพวกพี่ไม่อันตราย ใจร้อนมันยังไฟ ได้เธอมาคู่เอ็นกาย สบายสบาย
อะไร รักเหมือนกันนั่นแหละ
เธอมาเป็นแฟนเราแล้วนะ
อันนี้คือเป็นแฟนตลอดไปใช่ไหมไม่ใช่ว่าเป็นแฟนแค่วันนี้วันเดียวไม่เอานะ
อืมเป็นแฟนตลอดไปดิไม่เอานะแค่วันนี้วันเดียวอ่ะเราก็ไม่อยากเอาเหมือนกันไม่งั้นเราจะแบบมาขอเธอคืนดีหรอ
อืม อืมโอเคครับใจตรงกันนั่นเนี่ย
ก็เธอน่ารักและสวยที่สุดเลยไม่ให้ใครมาฉุดเธออยากได้คำว่ารัก
ฮัลโหลเธอ
ครับ
เรามาถึงชิงช้าแล้วนะเธอว่ามันสวยไหมอ่ะ
สวยดี
อืมแต่ มองไปมองมาเนาะ ชิงช้าก็ไม่สวยเท่าเธอหรอกเธอสวยกว่า
ใจของฉันละลายมันก็เป็นเพราะเธอ เธอจะสวยยังไงฉันก็รักเพียงเธอ ไม่อยากพบเจอใครที่เป็นที่สอง ไม่อยากให้รักเรามันต้องมาหม่นหมอง
โอ้ยหยอดเก่งมาไว้ไหนอ่ะทำไมน่ารักจัง
อืมไหนๆก็ได้กลับมาคืนดีกันแล้วอ่ะเรามาเป็นแฟนกันแล้วเราก็ต้องทำหน้าที่แฟนให้ดีที่สุดแหละต่อไปนี้เราจะไม่แบบทะเลาะกันหรือว่าเราจะไม่ใช้สถานะเป็นแบบว่าเป็นเพียงแค่แฟนเก่านะถ้าเกิดว่าอนาคตข้างหน้ามีจริงก็ขอให้เป็นภรรยาแล้วก็ขอให้เป็นสามีกัน
อืม อุ้ย
รักนะครับ
แค่คุณยิ้มมาสบตาแค่ครั้งเดียว ก็เหมือนว่าโลกนี้มีแค่คุณ
คือ
อืม
ไหนๆวันนี้เราก็ได้กลับมาคืนดีกันแล้วอ่ะคือเอาเป็นว่าวันนี้ก็เป็นวันแห่งค่ำคืนเป็นวันที่ดาวเดือนเต็มท้องฟ้า ก็ ขอให้วันนี้ดาวเดือนหรือว่าพระจันทร์เป็นพยานในความรักของเรา ที่เราได้กลับมาคืนดีกันแล้ว
อืม
ในวันนี้เป็นวันดีที่มีดาวเป็นพยาน ไม่มีแหวนไม่มีทอง มีแค่ฉันและก็เธอ สมรสกันในคืนที่เหน็บหนาว เดือนและดาวช่วยเป็นพยานที่ปั่นจักรยานที่มันลากกระป๋อง มีแมลงกำลังเลี้ยงฉลองหยาดน้ำค้างที่มันตกลงมาไม่ต้องกลัวฉันจะคอยบัง อย่าไปกลัวอะไรเลยนะฉันจะอยู่กับเธอจนวันสุดท้าย
ตลอดที่ผ่านมาคือเราเสียใจมากเลยนะที่ไม่มีเธออะคือเราจะเล่าอะไรให้ฟังเว้ยในที่ผ่านมาน่ะตอนที่เลิกกับเธอในวันแรกใช่ปะ คือเราอ่ะ
อืม
ยังไม่ได้คิดอะไรหรอกในคืนแรกอ่ะคือมาคืนที่สองเว้ยคือเราจะคิดเว้ยคิดถึงเธอจะคิดถึงสายเธอแล้วก็จะคิดถึงคำพูดของเธอเพราะว่าก่อนนอนอ่ะเธอจะบอกฝันดีโคนัน จะบอกฝันดีก่อนนอนทุกคืนตื่นเช้ามาเธอก็จะปลุกโคนันหรือว่าจะโทรหาโคนันให้โคนันตื่นโคนันโคตรคิดถึงเลยเว้ยคิดถึงเรื่องเก่าๆที่ผ่านมาแต่โคนันไม่ได้คิดถึงเรื่องที่แบบเราทะเลาะกันในเรื่องเก่าๆในแต่ก่อนนะ
อืม
ไม่ได้คิดถึงนะอันนั้นน่ะไม่เอาแล้วอยากได้ความรักที่แบบมีความสุขมากกว่าก็ไหนๆก็ได้กลับมาคืนดีกันแล้วอ่ะเราก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะ
ค่ะ ครับ ลักกี้สัญญาครับ ไอ้เจ้าคนนั้น
<laughs>
ก็เธอคือหวานใจและเธอก็เป็นคนแรกผมมอบให้ทั้งใจแล้วใครอย่าคิดมาแย่เราในเธอได้ฟังให้เธอได้ยินก่อนนอนกระซิบเบาๆว่ารักให้เธอได้ฟังผ่านกลอ
เราจะห่วงเธอมากกว่าเดิม
จะห่วงเรามากกว่าเดิมเหรอ
ใช่
ได้ดิเราอนุญาต
จะอยู่กับเธอทุกวันขี้ห่วงด้วยนะขี้งอนด้วย
อืมถ้างอนเราก็จะง้อ
ด่าเก่งด้วย
ถ้าด่าเราก็จะยอมเพราะว่าเรารักเธอ
เออ
เรารักแกเท่าที่คนคนหนึ่งจะรักได้ คอย take care ดูแลแกเวลาที่ร้องไห้
เราอนุญาตนะ
เป็น
อนุญาตทุกอย่างเธอจะห่วงเราหรือว่าเธอจะทำอะไรเราก็ช่างอ่ะเพราะว่าหัวใจของเราอ่ะมันเป็นของเธอแล้วอ่ะเราอนุญาตเธอจะทำอะไรก็ได้
อืมลักกี้สัญญาว่าจะไม่ทำให้คนนั้นเสียใจแน่นอน
ครับคนนั้นก็สัญญาเหมือนกันนะเรากลับมาคืนดีกันแล้วนะที่รัก
ครับลักกี้สัญญาครับ
เป็นเธอได้ไหมที่อยู่ด้วยกันจนวันตาย เป็นเธอได้ไหมที่อยู่ข้างฉันไม่ไปไหน เป็นเธอได้ไหมที่ฉันจะรักจนสุดหัวใจ
อย่าไปแอบไปมีใครล่ะ แล้วก็อย่ามาแกล้งกันอีก
อืมเราจะไม่แกล้งเราสัญญา จะไม่แกล้งเลยไม่แกล้งจริง
เอาไม่ต้องทำเสียงแบบนั้น เออ ไอตัวทำไมไอตัวต้องทำเสียงแบบนั้นนะ
มันเป็นเสียงปกติของเราว่า
หึ เรา
ใช่
ไม่ได้เรียกแบบนี้นานเลยนะไม่ได้เรียกไอตัวขา
ไอ้ตาขา
รักไอตัวนะคะ
อยากบอกเธอให้รู้ว่าเธอมันโคตรโดนใจ ตัวพี่ยอมเลิกเจ้าชู้เพราะเธอน่ารักเกินไป ช่วยบอกให้พี่ได้รู้ว่าเธอยังไม่มีใคร พี่แค่อยากมีเธอให้ได้มาอยู่ข้างกาย
เขาเปลี่ยนไปเยอะคนนั้นมารอบนี้
รู้สึกกองแกงงองแงงยังไงไม่รู้อ่ะ
จะกองแกงงองแงงยังไงก็เป็นหวานใจของลักกี้เสมอค่ะ
เอ้ย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ก็น่ารักดีชอบ
อ่าน่ารักดีนะ
ความ
เหรอ
ติงตองของเธอ
ชอบความติงต้องของเขา
ใช่แล้วก็ชอบสิ่งที่เธอเป็นเธอชอบความน่ารักของเธอไง แล้วก็ชอบคนขี้อ้อนแบบเธอด้วยขี้อ้อนเก่งจะตาย
ขี้อ้อน ขี้อ้อนเหรอ รักขี้อ้อนยังไงเหรอโอ้ยเราไม่ได้ขี้อ้อนเลยนะเธอขาวไม่ได้ขี้อ้อนเลยนะ
ใช่ แบบนี้ก็คงแบบงอนไม่ได้ละ คงงอนไม่ได้
ต่อให้งอนมาจากไหนก็เจอเสียงนี้เข้าไปคนนั้นก็คิดว่าลักกี้จะหายภายในหนึ่งวิ
รักโคนันนะรัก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 โคนันนะรักโคนันนะ รักโคนันเด้อ
โอ้ย
แค่คุณยิ้มมาสบตาแค่ครั้งเดียว ก็เหมือนว่าโลกนี้มีแค่คุณ
อ่ะเดี๋ยวคนนั้นก็มีอะไรจะบอกเธอเหมือนกัน
มีอะไรหรอ
เธอรู้ไหมคือตอนนี้อ่ะผู้คนนับแสนคนนับล้านคนอ่ะคือเขารู้นะว่าเรากลับมาคืนดีกันอ่ะเพราะว่าคนนั้นทำคลิปอยู่
เอ้า
คือวันนี้คนนั้นได้รับโอกาสแล้วที่จะแบบว่ามาขอคืนดีเธอคนนั้นก็เลยแบบว่ามาทีเดียวเลยเพราะว่าจะเอาวิดีโอนี้ไปให้คนดูช่วยเป็นพยานว่าเรากลับมาเป็นแฟนกันแล้วเรากลับมาเป็นแฟนกันแล้วนะ
ครับกลับมาเป็นแฟนกันแล้วครับ
โอเคครับอย่าทิ้งกันไปไหนนะคนนั้นจะบอกว่ากว่าเราจะกลับมาเป็นแฟนกันอีกรอบหรือว่าจะกลับมาเป็นแฟนกันอีกครั้งนี้คือมันใช้เวลานานมากเลยนะแล้วก็ระยะเวลาของชีวิตคู่อะกว่าจะแบบว่าได้มาเป็นแฟนกันก็ยากมากที่จะได้มาครอบครองยากมากที่จะได้มาดูแลกันและกันยากมากที่จะหาคนที่แบบพร้อมที่จะเดินจับมือไปด้วยกันอะยังไงคนนั้นก็ขอบคุณเธอนะที่เธอยอมกลับมาเป็นแฟนให้กับคนนั้นในวันนี้อะ
ก็อยากกลับมาอยู่แล้วก็เพราะว่ารู้ไงว่าโคนันยังรักลักกี้อยู่อืมั
คร บรักนะครับ
รักเหมือนกันครับ
ฉันหลงรักเธอไปแล้วนะไม่ยกให้ใคร ก็มีแค่เธอคนเดียวนะ ยกให้ทั้งใจถ้าใครเขาถามไม่บอกเขาไป มีฉันแล้วนะไม่ต้องมายุ่งออกไป ไกลๆไอ้ตัวความรักฉันหลงรักเธอไปแล้วนะไม่ยกให้ใคร
อ่ะยังไงก็พี่โคนันก็ขอบคุณคนดูนะครับผมที่คอยติดตามพี่โคนันแล้วก็ติดตามพี่ลักกี้มาโดยตลอดนะครับผมจนมาถึงทุกวันนี้นะครับได้กลับมาคืนดีกันนั่นเองเลยนะครับผมขอบคุณที่เชียร์คู่ของพี่โคนันนะครับผมแล้วก็เชียร์พี่ลักกี้มาโดยตลอดนะครับเป็นสิ่งที่ดีสำหรับพี่โคนันด้วยนะครับทุกคนนะวันนี้ก็เป็นวันที่ดีสำหรับคนดูด้วยแหละที่ได้เห็นคู่ของพี่โคนันเนี่ยได้กลับมารักกันนั่นเองเลยนะครับผมอ่ะก็ไม่ผิดหวังสำหรับการเชียร์ของทุกคนแน่นอนใช่ไหมครับ อ่าโอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ก็ได้กลับมาคบกันแล้วนะครับก็เหลือเพียงแค่แบบว่าจะไปเจอกันในชีวิตจริงนั่นเองเลยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวนี้ก็ทำได้แค่เพียงโทรหากันทางสายหรือว่าโทรวิดีโอคอลกันนั่นเองเลยนะครับผมเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนาะทำให้เราทั้งสองคนเนี่ยแบบไม่ได้ไปอยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนนะ อ่าถ้าเกิดว่าไม่มีโควิดป่านนี้ก็คงได้ไปอยู่ด้วยกันแล้วแหละแล้วก็อีกสำคัญนะพี่โคนันไม่มีตังค์นะครับที่จะไปหาพี่ลักกี้นะทุกคนนะ <laughs> ยอมรับตรงๆเลย <laughs> อ่าโอเคครับทุกคนคือวันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะครับเดี๋ยวพี่โคนันกับพี่ลักกี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับไว้คลิปหน้าเดี๋ยวพี่โคนันเนี่ยก็จะมาทำคลิปดีๆให้กับน้องๆได้รับชมนั่นเองเลยนะครับทุกคนลักกี้มีอะไรจะพูดกับคนดูไหมอะ
ขอบคุณคนดูทุกคนนะที่กดติดตามช่องพี่ลักกี้และช่องพี่โคนันที่ติดตามเรื่องราวที่ผ่านมาขอบคุณคนดูแล้วก็ให้คนดูติดตามต่อไปนะคะพี่ลักกี้ไปแล้ว
โอเคครับทุกคนบ๊ายบายครับ ไปแล้ว
ในวันนี้เป็นวันดีที่มีดาวเป็นพยานไม่มีแหวนไม่มีทองมีแค่ฉันและก็เธอสมรสกันในคืนที่เหน็บหนาวเดือนและดาวช่วยเป็นพยานที่ปั่นจักรยานที่มันลากกระป๋องมีแมลงกำลังเลี้ยงฉลองหยาดน้ำค้างที่มันตกลงมาไม่ต้องกลัวฉันจะคอยบัง อย่าไปกลัวอะไรเลยนะฉันจะอยู่กับเธอจนวันสุดท้ายฉันรับประกันเธอจะมีแค่เราและเสียงเพลงอาจไม่มีบ้านหรูแต่มีที่อูคอย take care เธอไปดื้อที่ไหนพี่จะคอยตามไปดูแลรักของเราไม่เหมือนใครและพี่จะดูแลจนเธอก็คือเจ้าสาวฉันก็คือเจ้าบ่าวคนในงานคือดาวบาทหลวงก็คือพระจันทร์บอกรักกันอยู่อย่างนั้นหวังเอาไว้สักวันว่าเธอกับฉันจะได้เคียงคู่กันตลอดในวันนี้เป็นวันดี ที่มีดาวเป็นพยาน ไม่มีแหวนไม่มีทอง มีแค่ฉันและก็เธอ สมรสกันในคืนที่เหน็บหนาว เดือนและดาวช่วยเป็นพยานที่ปั่นจักรยานที่มันลากกระป๋อง มีแมลงกำลังเลี้ยงฉลอง เธอก็คือเจ้าสาว ฉันก็คือเจ้าบ่าว คนในงานคือดาว บาทหลวงก็คือพระจันทร์ บอกรักกันอยู่อย่างนั้น หวังเอาไว้สักวัน ว่าเธอกับฉันจะได้เคียงคู่กันตลอดไป